ไม่รู้ต้องปิดก่อนไม่ปิดอันนี้ก็พอละ นั่นแหละ
กดศูนย์แค่2ทีเหรอ มันเป็นเงี้ย เพราะว่าเรา
ปวดร้าวมากฮะ ปวดร้าวมากครับ
น้ำตาเล็ดครับคือเรื่องนี้จริงๆริวก็ไม่อยากยุ่งอะริวไม่อยากพูดแต่ว่า มันเกินไปอะคือมันคงช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอะ คือสิ่
รวดร้าวมากครับ
งที่มันอยู่ในช่องอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยมันไม่ยอมไปสักทีครับ มันเป็นความมืดมน ที่โหดร้ายมากนะ มันเลยทำให้เอามือปิดไฟไอ้บ้าเอ้ย
เราควรจะแก้กรรมยังไงดีครับคุณริวครับ
เอาละฮะ ก็ ต้องจุดธูป3 ดอกนะเอาไปไหว้เช้าเย็นนะแล้วก็จุดขอพร
คือเน็ตเราค้างตอนนี้เราไปไหว้เช้าพรุ่งนี้จะทันนะครับ
ขอให้ อ้าวคุณไม่รู้อะไรซะแล้ว ไอเน็ตหลุดวันนี้ไม่ใช่หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่หลุดอะ คือของเนี้ยคือกร
อ๋ อ
รมเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะมาวันนี้พรุ่งนี้วันนั้น
ผู้ชมเขาสะดุ้งเลยจังหวะนี้ครับผมโพเพจโดนมาแป๊บเดียวตายไปเลยครับผม
นี่ก็เป็นกรรมของทางด้านโพเพจฮะคือเดินมาไม่ดูฮะแล้วดูฮะทางฝั่งของ
ใช่ครับ
LGD เนี่ยมากันเยอะมากคือตรงนี้ต้องแก้กรรมด้วยการไป
ครับผม
ออกไอเทมครับ
ผู้ชมก็สะดุ้งเลยนะบอกว่าวันนี้หลุดพรุ่งนี้ใช่ว่าจะไม่หลุด
เอาพรุ่งนี้แล้ว
ผู้ชมเขาเฮ้ยมันยังจะหลุดอีกเหรอมันยังจะหลุดอีกเหรอนะ
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้ครับผมก็เป็นทางด้านทีม LGD ครับ บุกขึ้นมา อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของTongFuในรายการนี้ก็เป็นได้
ก็ไม่แน่ฮะ ความไม่แน่มันก็อยู่ที่ความไม่แน่ต้องดูว่าทาง LGD เนี่ยเขาทำกรรมเอาไว้ดีหรือเปล่าฮะถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยยังไงเดี๋ยวคุณเจนยานทิพย์เนี่ยจะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าต้องทำไง
เรายังจะมีเจนยานทิพย์อยู่ครับ
เราคงต้องมีให้ครบแล้วตอนนี้ลูกหมีโดนโอ้โหโดนตบตายเลยฮะ
แพนด้าบิงมาอันตีอีกแล้วครับเมื่อกี้ทำได้สำเร็จดาร์กเซียโดนเปิดก่อนแล้วก็ตามตบโอเฟนบาร์มายิงแต่เดินหนีชาโดเฟนอันตีชาโดเฟนบอกไม่เอาเอาไอ้แก่นี่แหละเอาไอ้แก่นี่แหละไอ้แก่นี่แหละถึกดีแล้วจังหวะนี้ครับผมชาโดเฟนตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวครับผมสลายล่างไปแล้วแซงคิงมาสตันใครก็ไม่รู้ครับผมตกอยู่ในวงล้อมแล้วตัวเองก็สิ้นก็หนีไปนะไม่ได้สิ้นนะแล้วจังหวะนี้แพนด้ายืนค้ำอยู่ให้เพื่อนครับผมยืนค้ำอยู่ให้เพื่อนรูบิกขโมย skill อะไรมาเนี่ย Epicenter แล้วใช้สูตรเมื่อกี้เลยด้วยนะ
ตอนนี้ฮะทางหน้าของ Shadowfield ก็ซื้อเกิดมาแล้วก็วิ่งตามมาเลยฮะ
ครับผม
มาให้ทันนะพร้อมนะ ต้องพร้อม
บรรยากาศตอนนี้มันน่ากลัวมากครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นผู้ชายหน้าขาว2คนนะอยู่ด้วยกันทางนี้หน้าจอแต่ว่าอย่าเพิ่งไปสนใจหน้าจอเลยครับมาสนใจตอนนี้เกมดีกว่าเพราะว่ามันเดือดมากแล้วฮะ
พี่ป๋องผมไม่ไหวแล้วแซงคิงบอกพี่ป๋องพี่ป๋องช่วยผมด้วยแซงคิงแซงคิงบอกพี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องช่วยพี่ป๋องช่วยแซงคิงแล้วตอนนี้แต่ tower ไม่เหลือแล้วครับ
แตกไปแล้ว
เสีย tower ไปนะฮะ แล้วจังหวะนี้ครับผมแซนคิงมา stun แต่พี่ป๋องไม่ช่วยแล้วครับกำได้ใครก่อกำนั้นย่อมโดนแพนด้าครับแพนด้าตายตาม
เอาแต่ว่าครอบฮะยังรอดฮะ
ยัง เฮ้ยยื้อเวลาได้อีก2 วินะเจมตกตายอยู่ดีฮะตายตกตามเจมครับตอนนี้กลายเป็น
ครับ
ทางฝั่ง LGD ตามคิวต่อโพเพจพยายามคาหนีวิ่งจ็อกกิ้งอยู่วิ่งจ็อกกิ้งอยู่วิ่งจ็อกกิ้งแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมแล้วตอนนี้แพนด้าวิ่งจ็อกกิ้งบ้างวิ่งจ็อกกิ้งบ้างวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็
อ๋อ
ตายไปอีกหนึ่งคนนะฮะ
ไม่รอด
แล้วก็ตามต่อด้วยครับผมตามต่อด้วยบาแลกทั้งเลนนี้ครับผมแล้วก็เจ๊งครับ
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยแบแลกแตกแล้วก็ไม่เอาละถอยกันเนี่ย นะทางฝั่ง LGD International ครับก็ถอยกลับไป นะจ๊ะ
เจ๊งครับ
ใช่ฮะดูครับสถานการณ์การเงินไปไกลมากเลยฮะ ทางด้านของ Shadowfield ครับ หมื่นกว่าหมื่นฝ่าแอดมินมีท่าวิ่งด้วยฮะอย่าว่าแต่ท่าวิ่งเลยฮะเดี๋ยวจะได้เห็นท่าอื่นอีกฮะ คือถ้าดูช่องถ่ายทอดสดของ TGPL เราเนี่ยทีวีของเราเนี่ยรับประกันได้ว่าเห็นแล้วเนี่ยฮะได้เห็นจริงๆฮะแล้วมาขังทำไมฮะแล้วก็ขัง
แล้วมาทำไมครับ รักกันปานจะกลืนกลิ่นฮะ
แล้วโดนฮะโดนเข้าไปแล้วก็ตายไปเลยครับทางฝั่งของ เชนอลโฟเพจฮะ ไม่เข้าใจฮะทำไมขังตัวเองไปเพราะเขาฮะคือคงตั้งใจจะขังครับ ทางด้านของดาร์คเซียไว้ครับแต่มันขังผิดครับไปขังพร้อมตัวเองก็โดนเผาตายไปเลยครับ เป็นจั
เจ๋งครับ
งหวะน่ารักน่ารักมากฮะ คือถึงตายไปแต่ว่ายังได้สวมกอด ทางด้านของดาร์คเซียไว้ฮะ
เราก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะ วันนี้เราคงไม่ถึง400แล้ว
ใช่ครับ ก็เราคงไม่ได้เห็น รอยจูบอันหวานชื่นนะฮะของคู่รักระหว่างแอดมินกับเมอร์เมด
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่องบ้างเปลี่ยนเรื่องบ้างเบื่อแล้วมุกนี้ไม่ใช่เบื่อด้วยกึ่งรำคาญแล้วด้วยนะ ฮะ แล้วก็ตอนนี้ครับผมคุณริวครับ
ครับ
คุณคิดว่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้พากย์ต่ออีกเกมไหมครับ
คือคาดเดาว่าพลังงานภาคคงมีฮะแต่พลังงานในการ ถ่ายทอดสดเนี่ยมันคงลำบากฮะเพราะอย่างที่เห็นนะมันเหลือกระจายฮะ
ใช่ครับผม
มันทำให้
แล้วตอนนี้ครับผม ท่านผู้ชมครับ มันเหมือนมีพลังงานเล่นลับอยู่ตรงนี้
แล้วเหมือนรู้ครับบิงหนีครับ
พลังงานเล่นลับยังคงมุ่งหน้าต่อไปครับผมดูที่ทางด้านขวาของหน้าจอครับท่านผู้ชม ทางด้านขวาของหน้าจอฮะเดี๋ยวมันเลยด้านขวาหน้าจอทางด้านขวาของหน้าจอครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับตอนนี้มี Hyperstone แล้วครับ
ใช่ครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างฮะ
มันเลย300ไปรอบนึงแล้วครับแต่จอดับครับเมอร์เมดครับ
ใช่ครับมันดับสองรอบติดฮะ
อยาก
มันร้องไห้
จะกรีดร้องฮะ
ครับ
มัน คุณริวครับ เราจะทำกันยังไงดีครับ
ต้องทำใจฮะตอนนี้ณเวลานี้ฮะ
อืม
เราต้องได้อย่างที่บอกฮะจุดธูป3 ดอกฮะเช้าเย็นฮะแล้วก็ไหว้ฮะขอความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะแล้วก็ต้องทำบุญตักบาตรฮะแล้วก็ทำบุญกับเด็กเยอะๆฮะ
อืม
แต่เด็กแค่18 17เงี้ยสาวๆเนี่ยไม่มีค่านงค่าหน่วยกิตเลยนะมึงก็ช่วยกันไปก่อนนะ
เหรอครับ
แล้วมันจะดีขึ้นนะสถานการณ์ตอนนี้
แล้วตอนนี้ครับผม Life Dealer ได้เข้าสิง Dark Seer เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ ดาร์คเซียจะไม่เป็นตัวของตัวเองไปสักพักฮะเพราะว่าลังไลซิตเลอร์เนี่ย โดดสวมเข้าไปฮะ
ครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าชาติที่แล้วเนี่ยเขาเล่นรูบิกก็เป็นได้
เออ ฮะ เอาจริงอ่ะ
แล้วจังหวะนี้ มีพลังงานเล่นลับครับผมทางด้านขวาล่างของหน้าจอ ให้ท่านผู้ชม
Radiant's bottom tower is under attack.
สังเกตดีๆครับ สังเกตดีๆแล้วจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าชาโดเรมอนเนี่ยเดี๋ยวจะเจอรวบเข้ามานะ เกมมันยังตึงเครียดอยู่ครับ
ครับ มัน
ไม่รู้ว่าคุณเชนเนี่ยเขาจะสามารถฝ่าภารกิจนี้ไปได้หรือไม่
ต้องมาดู ฮะแล้วก็
Radiant's bottom tower is under attack.
ต้องดู กันครับ
ต้องติดตามนะต้องบอก
Radiant structures are fortified. Radiant's bottom tower has fallen.
ต้องปล่อย โคฮะ
ต้องปล่อยมาแล้วจังหวะนี้ครับ ชาโดเฟนครับสวดมา ตื่นเต้นมากฮะแล้ว เรียกลูกหมีกลับไป จังหวะนี้ทางฝั่งTongFuก็ได้แต่ป้องกันอยู่ฝ่ายเดียว